ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับรายการอีสานบ้านหมอลำกับดิฉันจงอางครางซอดแจ้งนะคะ เราจะมาดูกันวันนี้นะคะ วันฝนตกนะคะ เจอกันกับเช้าสดใสวันฝนตกก็แล้วกันนะคะ ว่าสภาพจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูพืชพันธุ์ธัญญาหารของเรานะคะ ว่าจะสดชื่นขนาดไหน ดิฉันดีใจมากค่ะ ที่ไม่ได้รดน้ำต้นไม้เพราะเยอะมากค่ะ ซื้อสายน้ำหยดมาแล้วสองร้อยเมตรก็โอ้โหนะคะ ไม่รู้ว่าจะต่อได้ถึงไหนนะคะ คุณพ่อไปซื้อให้เมื่อวานนี้ค่ะ เดี๋ยววันไหนว่างๆ คุณพ่อว่างๆจะมาต่อสายน้ำหยดกันนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายตั้งแต่เข้ามาเลยนะคะ กระท้อนสวยมากนะคะ กระท้อนต้นนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน นี่อันนี้ก็ต้นกระท้อน มีเพื่อนบ้านสองหลังค่ะ ต้นกระท้อนสวยมากต้นนี้ นี่ค่ะ พริกของเราแห้งไปหมดแล้ว ดูดูหญ้าเขียวชอุ่มกลุ่มตา อยากได้วัวสักตัวหนึ่ง อยากได้วัวมาเลี้ยงสักตัวหนึ่ง เพราะหญ้าสวยงามมาก เดี๋ยววันนี้จะเก็บถั่วด้วยนะคะ วันนี้จะเก็บถั่วด้วย โอ้ยดูหญ้า นี่ค่ะ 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 สวนดอกไม้ค่ะ The flower ป้าที่โทพุ่น บานค่ะบานแน่ ให้ดูผีเสื้อสิ คุณผีเสื้อ คุณน่ะผีเสื้อ เห็นบ่ ผีเสื้อยังบ่หลายปานใดแดดออกนี่ผีเสื้อจะเต็มเลยค่ะ ผีเสื้อนางจะเต็มเลย ถ้าแดดออก อันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้ยเปียกหมด เดี๋ยววันนี้เราจะเวียนดูนะคะ ว่ามีกี่อย่างผลไม้พืชผักสวนครัวอะไรต่างๆ อ่ะไล่ไปเลยค่ะ ดิฉันนับดูคร่าวๆนะคะ มีร้อยห้าสิบกว่าชนิดค่ะ ร้อยห้าสิบกว่าชนิดทั้งไม้ผลไม้ทั้งผักทั้ง ดอกไม้ทั้งไม้ป่า นับดูคร่าวๆมีร้อยห้าสิบกว่าชนิดนะคะ นี่ดอกบานชื่น ดอกทองอุไร ทองอุไรปกติจะสวยมาก หน้าแล้งมันจะสวยมาก บานชื่นทองอุไรลีลาวดีจำปา กล้วย มีแตงไทย มีพริก คุณนายตื่นสายกำลังจะบานค่ะ นี่คุณนายตื่นสายกำลังบานค่ะ มีคุณนายตื่นสาย มีถั่วฝักยาว มีแตงกวา มีบวบหอมบวบ ยาวบวบ ต่างๆนะคะ มีกระบองเพชร มีดาวเรือง มี ต้นอะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ มีหนวดฤาษี มี เฟิร์น มีอะไรต่างๆที่จำชื่อไม่ได้ค่ะ มีหนวดปลาดุก มีเงาะ นี่ค่ะ นี่ต้นเงาะนะคะนี่ อันนี้คือต้นเงาะค่ะ ต้นเงาะ ปลูกใหม่ค่ะ ต้นเงาะ ต้นเงาะ มี องุ่นค่ะ นี่ค่ะ องุ่น เดี๋ยวจะให้ไล่ไปทีละอย่างทีละอย่างนะคะ องุ่นค่ะ นี่องุ่นค่ะ องุ่น อันนั้นมะรุมเล็กค่ะ แล้วก็มีชวนชม เมื่อวานดาหญ้าไปเรียบร้อย ฝนตกมาใส่เฉย โอ้ย พอดาหญ้าเสร็จฝนตกปั๊บเลยตายหาไม่รู้หญ้าจะตายหรือเปล่านะจ๊ะ ลำไยค่ะ ลำไย นี่ลำไย อันนี้แมคคาเดเมีย แมคคาเดเมียยังไม่ปลูก วันนี้จะปลูกแมคคาเดเมียนี่ แมคคาเดเมียค่ะ แมคคาเดเมียสี่ต้นค่ะ แล้วก็มีมะเดื่อ นี่มะเดื่อ โอ้ยมะเดื่อมีลูก มะเดื่อมีลูกแล้วค่ะ มะเดื่อฝรั่งค่ะ มีลูกแล้วค่ะ ถั่วพลู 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 อ่ะทุเรียน ทุเรียน นี่ทุเรียน ต้นนี้คือทุเรียน ทุเรียนค่ะ น้อยนาค่ะ น้อยนา น้อยนาก็จะผสมผสานอยู่ทั่วไปนะคะนี่ อย่าเพิ่งตาลายกันนะคะ จะไปไล่ดูทีละอย่างทีละอย่างกัน ว่ามีอะไรบ้าง มีผักหวานป่า มี อันนี้ พะยูง นี่พะยูง พะยูง มีต้นสัก โอ้ย ต้นสัก โอ้ย นางโดนลมพัดเอ็นขนาดนั้น ขิงแคง กระชาย ดอกกระเจียวขาว ดอกกระเจียวแดง เห็นไหมคะ แล้วอันนี้ดอกกระเจียว หวาน สายน้ำผึ้ง นั่น มีดอกอยู่ นี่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  ดอกกำลังออกใหม่ๆนี่ สับปะรดค่ะ สับปะรด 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 แล้วก็มีนางลอก นางลัว นี่ นางลอก นางงอม งา อ่ะ มีงาขาวนั่น สวนงาขาว โอ้โห แล้วก็มีหอม บัวหอม แบ่ง อันนี้ก็ อะไรล่ะ อินทผลัม อันนี้ลิ้นจี่ค่ะ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ต้นใหญ่อยู่นู่นค่ะ นู่น นู่น ปลายนิ้วมือ ปลายนิ้วมือดิฉันลิ้นจี่ต้นใหญ่ แล้วก็ ข่า ข่าปลูกใหม่ ตะไคร้ อินทผลัมค่ะ ต้นนี้น่าจะได้ผล มะละกอ มะเขือพวง กุยช่าย ต้นคูน ต้นตะขอ ผสมผสานต้นแดง ต้นไผ่ ไผ่ก็จะมีไผ่ อ่า ด้ามขวาน ไผ่รวก ไผ่กิมซุง นะคะ แล้วก็มีต้นประดู่ มีมะม่วงแก้ว มะม่วงเขียวเสวย มีต้นน้ำนมอยู่ทางนู้น มีขนุน มี อ่า ต่างๆ เยอะแยะมากมาย อัญชงอัญชัน เต็มไปหมด บวบงู อ่ะ ขึ้นไปดูข้างบนค่ะ นี่ตะคงตะไคร้ ดีปรี พริกไทยอยู่ตรงนู้นค่ะ ไหนล่ะลูกสาวฉันไปไหนล่ะ ไก่ไปไหนแล้ว ลูกสาวไปไหน มีฟักทอง มีข้าวโพด มีถั่วลิสง มีต้นจันหอม อันนี้คือฝรั่งค่ะ อันนู้นคือพุทรา อันนั้นคือมะม่วงฟ้าลั่น อันนี้คือส้มโอ อันนี้คือไก่งวงค่ะ สวัสดีค่ะ มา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 เข้ากล้องเร็วๆ ไก่งวง ไก่งวงสามตัวค่ะ มาเข้ากล้องอาหารหนูหมดหรือยังอะกินให้หมดนะ ยังไม่ได้เอาหญ้าให้ไก่งวงเลยค่ะ นี่ อู้ถั่วฝักยาวเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวไปเก็บถั่วฝักยาวกัน นี่มะเขือยาว แตงกวา แล้วก็มีน้ำเต้าปูปลาอยู่ในนี่เต็มไปหมด ปลูกผสมกันไปค่ะ ฟักทองฟักยู อันนี้ก็มะฮอกกานี มะฮอกกานี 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 ยางนา ละมุด กล้วย มะนาว นี่ ผสมผสานกันไป อันนี้ไม้จันหอม ต้นจันหอม อิงจัน จันหอม อิงจัน ต้นเล็กๆอยู่ค่ะ อันนี้ตะเคียนทอง ต้นนี้คือตะเคียนทอง หญ้าคุมมัน ยังไม่ได้มาถางหญ้าเลยค่ะ ยางนานั้นยางนานะคะยางนา นี่ยางนานี่นี่มะฮอกกานีต้นนี้สูงกว่าเพื่อน มียางนาค่ะยางนา แคป่าแคบ้าน มีแคป่า มี ลูกว่านี่ ลูกว่าเมื่อวานมาถางหญ้าเรียบร้อยแล้ว สองต้นนี้ ใหญ่กว่าเพื่อน กระเพรานี่ดงกระเพรา กระเพรามีทั้งกระเพราขาวกระเพราแดง แตงโม แตงโมเหลือนิดเดียว อันนี้ตะขบ หมักเบนหมักเบนตะขบยักษ์ อันนี้มะไฟ มะไฟค่ะ อันนู้นหมากเม่าอยู่ตรงนู้นขี้เกียจ เข้าป่าไปถ่ายให้ดูอันนี้เงาะค่ะเงาะ เงาะต้นเล็กปลูกปีนี้ อันนี้ เกาลัด เกาลัดค่ะเกาลัด แตงโมไม่ได้ผลเดี๋ยวจะเอาแตงโมมาปลูกใหม่ ตะเคอค่ะตะเคอ อันนี้ แคป่าค่ะ แคป่า ขี้เหล็ก ขี้เหล็กปลูกอีกสี่ห้าต้น สะเดา สะเดาหวานสะเดาขมสะเดา ออกดอกเร็ว มะขามโอ้ยสดชื่นดีต้นไม้สดชื่น แล้วก็มีดอกอะไรไม่รู้ โอ้ยยุงกัดค่ะยุงกัด มันหวานญี่ปุ่นค่ะอันนี้มันหวานญี่ปุ่น ตรงนั้นก็อินทผลัมห้าต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าจะแซมไปตรงนู้น ไม่ไปหรอกค่ะ รกเกินไป ถางหญ้าไปถึงนั่น นะวันนั้นมาถางหญ้า ถางมาได้แค่นั้นนั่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 นไปถึงนั่น แล้ววันนี้หญ้าเขียวขึ้นอีกแล้ว โดนฝนหญ้าเขียวไปอีกแล้ว เอานี่ข้าวโพด อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆนะจ๊ะ ผักเม็ก ผักกระเดาผักกระโดนและผักอีฮีน อันนี้ฝรั่งสีแดง ฝรั่งใจแดงฝรั่งไส้แดง ถั่วลิสงเห็นไหมคะโอ้ถั่วลิสงงามมาก ถั่วลิสงน่าจะได้ผลปีกายนี้ถั่วลิสง ไม่ได้ผลเพราะว่า แล้งมากฝนไม่ตกแต่ปีนี้โอ้โชคดีฝนตก ถั่วลิสงงามมาก นี่ผักเม็กผักเม็กผักเม็ก ผักเม็กหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ อันนี้ลองกองปลูกใหม่ค่ะลองกองปลูกใหม่ค่ะ ลองกองปลูกใหม่ แล้วก็อะไรอีกล่ะ มันสำปะหลงสำปะหลังอะไรเยอะแยะไปหมดค่ะ ไล่ไม่หมดค่ะ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ผสมผสานกันไปแบบว่ามั่วซั่วกันไปหมดค่ะ ทางด้านนู้นก็จะมีชมพู่มีมะม่วงหาวมะนาวโห จำชื่อก็ไม่ได้มันเยอะเกินไป กล้วยก็มีกล้วยหอมไข่ กล้วยหอมทอง กล้วยหอมเขียว กล้วยร้อยหวี กล้วย นมสาวกล้วย ตานี ดอกจานค่ะ ทองกวาว ทองกวาวคือดอกจาน ดอกนี่ ดอกจานทองกวาวนี่ นี่ อันนี้เชอรี่ เชอรี่ เชอรี่ นี่ ปลูกไปมั่วซั่วไปหมดค่ะ ปลูกมั่วซั่วกันไปหมดค่ะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆนะคะ จบไปด้วยมุมนี้กับ flower สวยๆ ดอกไม้ก็แล้วกันนะคะ หากสุขุสุขคนค่ะ คิดถึงทุกท่านนะคะ รักทุกท่านค่ะ กระเจี๊ยบแดงก็กำลังจะสวยงาม วันก่อนนี่มาปลูก อ๋อ ยังเหลืออยู่นี่ โหระพา โหระพามาปลูกทิ้งไว้ นี่ ยังเหลืออยู่ค่ะ เหลืออยู่นึกว่าตาย ไม่ตายโดนฝนแล้วอ่ะคาดว่าจะได้กินอยู่โหระพา ให้ปลูกใกล้เพื่อนไม่ได้ เดี๋ยวโหระพาติดโรคกับเพื่อน อ่ะรักทุกท่านค่ะ ขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะ